สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับในช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนลครับ คุยเรื่องการเมืองครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากที่มีกระแส เยอะแยะมากมายว่าพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐแล้วก็จะรวมกันแล้วก็จะให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่า ทางพรรคเพื่อไทยก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่ายังไม่มีการดีลอะไรกันทั้งสิ้นครับ เรื่องราวทั้งหมดมันอยู่ที่หลังการเลือกตั้ง ก็เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็พลเอกประวิตร ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แต่ก็มีท่าทีว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมนะครับแต่คนที่ออกมาก็คือ มือขวาของพลเอกประวิตรนะครับ ก็คือคุณไพบูลย์ครับคุณไพบูลย์นิติตะวัน คุณไพบูลย์ออกมาเป็น มามาแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเป็นทางการนะครับ ออกมาพูดว่า พรรคพลังประชารัฐจะไม่ร่วม กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรค ก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลโดยเด็ดขาด แล้วคุณไพบูลย์ก็บอกว่าได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรค พลังประชารัฐแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นการส่งสัญญาณของพลเอกประวิตรหรือเปล่า คือผมว่าคุณไพบูลย์คงไม่กล้าที่ออกมาพูดคนเดียวหรอกครับ การทำการเมืองนะครับเดี๋ยวนี้เขาเขาเป็นอย่างนี้นะ เขาก็มีตัวละครหลายตัวละครนะครับแต่เขารู้กันหมดนะครับ เขาบอกเอ๊ะไอ้นี่มึงไปพูดอย่างนี้นะ ไปพูดอย่างนี้แต่ไม่ต้องบอกแล้วว่ากูสั่งให้มึงพูด เขาก็ไปพูด เสร็จปุ๊บ ไอ้นี่มึงไปพูดอย่างนี้นะ ไปพูด ก็คือไพบูลย์มาบอกว่าจะไม่ ร่วมกับพรรค พลังประชารัฐจะไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลโดยเด็ดขาด คุณไพบูลย์บอกนะชัดเจนเลยนะ แต่คุณไพบูลย์ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะ คุณไพบูลย์ไม่ได้พูดในนามพรรคนะ พูดในนามส่วนตัว แล้วผู้กองธรรมนัส ให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกไอ้นี่มันยังไม่แน่นอนยังไม่แน่ ไอ้นั่นบอกแน่นอนไม่รวมแต่พลังประชารัฐยังไม่แน่ เพราะว่าผลการเลือกตั้งยังไม่ได้ออกมาออกมาค่อยกันว่าอีกที ผู้กองธรรมนัสบอกว่ายังไม่แน่ ไพบูลย์บอกแน่นอน ก็แสดงว่า มีสิทธิ์ร่วม ยังไม่ปิดประตูตาย นะ เพราะว่า สองคนผู้ยิ่งใหญ่ของพรรคออกมาแย้งกันออกมาค้านกัน ใช่ไหมก็คือ ก็น่าจะรับคำสั่งจากพลเอกประวิตรมาเฮ้ยไพบูลย์มึงพูดอย่างนี้นะเว้ย เฮ้ยธรรมนัสมึงพูดอย่างนี้นะเว้ยเออให้แม่งสับสนกันเล่นงั้นอ่ะ เดี๋ยวใครมาถามกูกูบอกกูไม่รู้ นะครับ การที่ไพบูลย์มาพูดอย่างนี้มันทำให้พรรคเพื่อไทยได้คะแนนมากขึ้นมากขึ้น ตอนนี้พรรคเพื่อไทยอ่ะแม่งโคตรเจ๋งแหละ มันได้แลนสไลด์โดยที่ พรรคฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้สนับสนุน สรัญวุฒิสรัญเกตพูด ถึงพรรคเพื่อไทยแต่ละครั้ง คะแนนพรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เสกสกลพูดถึงพรรคเพื่อไทยแต่ละครั้งคะแนนพรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ได้นั่นพรรครวมไทยสร้างชาตินะ ไพบูลย์พูดถึงพรรคเพื่อไทยแต่ละครั้งคะแนนพรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จตุพรพรหมพันธุ์พูดถึงพรรคเพื่อไทยแต่ละครั้ง คะแนนพรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันเป็นคือเพิ่มขึ้นโดยปริยายเลยเพิ่มขึ้นโดยแบบ โดยแบบโคตรเจ๋งเลย ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้กลุ่มคนเหล่านี้ พรรคเพื่อไทยนำไปฝากเลี้ยงไว้หรือเปล่า เหมือนกับว่า ส่งคนเข้าไปในค่ายเพื่อไปเปิดประตูให้เพื่อไทยบุกเข้าไปตีค่ายหรือเปล่าถ้าเคยดูเรื่องสามก๊ก เราจะรู้ นะ จะรู้ เตียวหุยแม่งเมา เมาแล้วโดนเฆี่ยนเฆี่ยนแล้วก็โวยวาย แล้วก็ไป ที่ค่ายแล้วก็ไปยึดค่ายนั้น นะครับ ผมก็เลยเห็นแวว แววในการแลนสไลด์สิบสี่พฤษภารู้นะ เพื่อไทยได้อันดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่รู้จะแลนสไลด์มากมายก่ายกองขนาดไหน นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาดีทรงเริ่มมาดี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 ตลอด นะ นี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอ นะครับเข้าไปซื้อหนังสือผมหน่อยครับผมหนังสือผมชื่อว่าการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกฤษครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท นำเงินไปซื้อข้าวสารครับข้าวสารห้าลิตรให้กับผู้ยากไร้แล้วก็ไปซื้ออาหารให้กับม้าเร่ร่อนนะครับค่าส่งฟรีสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ จะบวงสรวงที่วัดราชบูรณะพิษณุโลก ข้างเจดีย์พันปีตรงข้าม แม่น้ำน่านครับ บวงสรวงแล้วก็ยังมี มีโรงทานครับแล้วก็มีจุดจุดเทียนเสริมดวงชะตา เข้ามาร่วมกันทำครับเพื่อทำบุญในปีใหม่ไทยเดือนเมษายนนี้ inbox เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยหรือจะสั่งซื้อสินค้าก็เข้ามาใน Facebook นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะทยอยเอาสินค้าลง ในเฟซของผมนี่นะครับ ส่วนท่านที่จะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน